หมู่เจ้าฟัง พู้นน่ะ หมู่เจ้าฟัง พู้น พู้น สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า มานั่งงงในดงผักบุ้งกันต่อเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋า เบิ่งเบิ่ง ฟังเด้อ พู้น หมู่เจ้าฟัง พู้นน่ะ หมู่เจ้าฟัง พู้น พู้น ฟังเด้อ <laughs> โอ้ย พี่น้องเอ้ย พู้น พู้น โอ้ย โพดโพ พู้น หมู่เจ้าว่าจั่งใด ป๊าด พี่น้องเอ้ย เบิดคำสิเว้า พู้น เบิดคำสิเว้าอีหลี พู้น ป๊าด พี่น้องเอ้ย นี่ นี่ <laughs> งามคักงามแน่พู้นนะ พู้น แต่ละยอด นี่ พู้น พู้น ป๊าด เป็นไดพี่น้อง ฟินบ่ ฟินบ่ ฟินเนาะ มาเก็บ เก็บ มาดามพาเก็บผักบุ้ง หักแบบสนั่นลั่นโลกาไปเลย เสียงรถเสียงเรือก็บ่หวั่น ป๊าด บ่ได้ บ่ได้พี่น้อง เดี๋ยวต้องมาให้พี่น้องฟังนำกันสัดๆๆ สัดๆๆๆ พู้นนะ งามบ่ อุ้ย งามคักเนาะ พี่น้อง เก็บเรียงไว้นี่ เดี๋ยวสิเอากะต่ามาเก็บเนาะจ้ะเนาะ ไป แพทย์สิพาหักต่อเลยพ่อแม่พี่น้องจ๋า เพราะว่ามันเยอะซะเหลือเกิน สิเก็บไปฝากหมู่ฝากผู้ใดก็ว่ากันไป มันแก่แล้ว เฮาต้องฟ้าวเก็บพ่อแม่พี่น้อง มาเที่ยวหน้าเก็บบ่ได้แล้ว แก่เบิดแล้ว นี่ก็แก่คักแล้วเนาะ นี่จ้ะ นี่พี่น้องเอ้ย พู้นนะ อันมากับผู้บ่าวเด้อ ผู้บ่าวนั่งรอในรถจ้ะ นี่ พู้นนะ อุ้ย ลำนี่ให้ข่อยหักโซ่ได้บ่นี่ โอ้ย หักบ่ได้แล้วมันแก่ นี่รุ่นนี่กำลังอ่อนนี่ นี่จังซี่บ่แก่เด้อพี่น้องนี่ นี่ให้สังเกตเบิ่งใบเบิ่งลำต้นเพิ่นเนาะ บ่ทันแก่ นี่ก็บ่แก่เนี่ย เบิ่งเบิ่งเด้อ ลำแม่ อุ้ย ลำจะได้จังไงค่ะแท้ พู้นนะ ป๊าด สุดยอดอีหลี สุดยอดแฮง นี่ นี่จ้ะ ที่เก็บเที่ยวก่อนนะ เอาไปให้เพื่อนคนจีน ให้เพื่อนคนจีนแหน่แจก FC แหน่ FC หลายเด้อมาดาม เจ้าเบิ่งเด้อ พู้น โอ้ อันนี้แก่ อันใดแก่มันก็สิบ่บัวเนาะ อันใดอ่อนๆ เพิ่นค่อยบัว นี่ ถ้าฟังเด้อ พู้นน่ะ ซาบลาบอยู่พี่น้องจ๋า มันผักบุ้งเด้นั่น มันบ่แม่นอิหยังเด้นั่น คือผักบุ้งเด้ งามบ่ งามคักบ่ นี่ งามสุดยอดเลย อันนี้คือสีแก่นๆ แก่แล้วบ่เอา ไม่เอา ไม่เอา สิเอาแต่อ่อนๆ เนาะ อ่อนๆ จั่งซี้ก็สิเอา น้อยๆ แต่อ่อนเอาคือกัน นี่ อ่อนๆ เลยจ้ะ อ่อนๆ เลยเนาะ จักสิเก็บทางใดก่อน ข้อยก็งงคือกัน ค่อยๆ ไล่เก็บไปนี่ล่ะ นี่จั่งซี้เนี่ยเริ่ม ทางเทิงนี่ก็สิอ่อนอยู่ แต่ว่าเฮาก็บ่เป็นหยัง เฮาก็บ่เอาเนาะ นี่รุ่นเนี่ยกำลังดีเนี่ย รุ่นเนี่ยพี่น้องเนี่ย แต่รุ่นเนี่ยสิแก่หน่อยนึงเนี่ย พอไปแล้วอันนี้แล้ว นี่ยังสิอ่อน อ่อนนี่ ถ้าไล่เก็บรอบใต้ก่อน ค่อยมาถึงรอบเทิงเนาะจ้ะเนาะ มา มาดามคือคันมือแท้ อิหยังจอ คันคัน เบิ่งถ้าเบิ่งเด้อ เพีย เพีย งามคัก โอ้ย พี่น้องเอ้ย เก็บผักบุ้งฝรั่ง มันมันที่สุดแล้ว กับไอ้ผักกวางตุ้งเด้อ เสียงเด็ดเพิ่นเนาะ กระเทียมกับมัน ดอกกระเทียม ฟังเด้อ พู้น พู้นนะ โอ้ย หมู่เจ้าเบิ่งพู้นนะ เฮ้ย ข้อยละคันแข้ว อ่อนๆ เอาคือกัน เก็บไว้ เลี้ยงไว้ เดี๋ยวสิพามาเก็บเอา อันนี้แก่แล้วเห็นบ่ เนี่ยมันแก่ เด็ดบ่ออก แก่ อ่อนๆ อันใดบ่ค่อยบัวน่ะแสดงว่าแก่เนาะ สิเอาถุงมาใส่เลยแหละ โอ้ย อีหยัง เบิ่งบ่ทันทรงบ่แก่ เบิ่งทรงบ่แก่ พันแก่แหมนี่ หักบ่ออกเลย โอ้ บ่ได้เรื่อง กล้องก็เช่นกัน ไม่ได้เรื่อง เบิ่งต้นนี้ดู นั่น แก่ โอ้ย เสียดาย บ่แก่ อันนี้ล่ะ นี่บ่แก่เลย นี่ บัวอยู่ ได้อยู่ ลำ มีแต่ลำอวบๆ นี่ไง อื้อ แก่ ทรงแก่ <laughs> อยากเด็ดเนาะ เริ่มฮ้อนแล้วล่ะ ตัวนี้ มองไปทางไหนก็มีแต่ผักบุ้ง ผักบุ้งพุ้นนะ ซาบลาบอยู่ อุ้ย งามหลาย ตัวนั้นทรงเฒ่าแล้ว ลำนี่คืองามแท้ กึ่งเอาเลย เลือกเอา มันแก่แล้ว นี่ทางนี้ดู ทางนี้กำลังอ่อนๆ อยู่นี่ อ่อนๆ อ่อนๆ เลย อ่อนมาก พุ้นน่ะ ซาบลาบอยู่ เห็นบ่ ทรงสิเฒ่า นั่น เฒ่า หมุนกล้องช้า หมุนกล้องเร็วก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ เอ้า ต้นนี้แล้วเป็นหยังนี่ โปะโปะโปะเลย โอ้ย เฒ่าแล้ว ทรงสิเฒ่าเบิดแล้วล่ะพุ้นน่ะ โอ้ย หญ้าหางมา สุดยอด เก็บไปกองไว้เทิงๆ เดี๋ยวค่อยมาเก็บเอา พิจารณา จะละซ่อม เนี่ย รุ่นเนี้ยอ่อนกำลังดีเนี่ย กินแซ่บ กับรุ่นที่เพิ่งโผล่เด้อ แซ่บคัก ตันๆ น่ะแหมพี่น้อง ที่เราตันๆ น่ะ แซ่บคักเด้อ ขอบอก เอ้า คือสิเฒ่าไวแท้ บ่ทันได้อันนี้อยู่ เด็ดบ่ขาดแหม มึงลำนี่ คุณ รถก็แล่นดีไปตะนายเลย อุ้ย งามคักนะ งามมาก งามมาก มาเลือกเอาทางนี้ดู เอาลำนี้แก่แล้วบ่ ลำนี้ล่ะ โอ้ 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 แก่แล้ว โอ้ โอ้ เป็นสั่นละพี่น้อง ตัวใดมันแก่มาดามโยนถิ่มเลย อุ้ย แต่ว่าเทิงๆ นะ เอาไว้จั่งซั้นล่ะ ให้มันงาม ให้คนขับรถผ่านเนาะ เก็บไปร่วมกันไว้ ใกล้ๆ กัน เป็นอยู่จุดเดียวเนาะจ้ะเนาะ เก็บมารวมกันไว้เนี่ย เรียงกันไว้งามๆ เนี่ย เดี๋ยวเอากระตามายัดๆ ใส่เอา พออยู่ดอก งามขนาดเลย ใส่เดียวกันเลยเนาะ งามงามงาม หักมันขนาดเลย อันนั้นเฒ่าแล้วบ่เอา อันนี้อ่อนๆ เอาตัวนี้อ่อนๆ โอ้ย แก้ความดันโลหิตศอกโลหิตสูงได้เบิดเลยเด้อนี่เด้อ สรรพคุณของเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ นี่เด็ด ที่เด็ดเด็ดเมื่อกี้นี่ได้หนึ่งกอง สองกอง สามกอง สี่กอง เด็ดผักบุ้งซื่อๆก็เมื่อยตัวนี้ เมื่อยเพราะใส่สูทหลาย ย้านหนาว บ่ได้แท้ฮ้อนว่าซั่น มันมาลงสนามแล้วมันละฮ้อนเด้อพี่น้องเด้อ เอามาไว้ เอามาเรียงที่ไว้นำกัน สิได้เป็นสองจุด เอากะต่ามาเก็บสิได้แบบ นี่ เนาะ นั่นนะ เห็นบ่ งามบ่ ไป เดี๋ยวเลือกหาเก็บอีกจักหน่อยเนาะ เลือกเก็บเอาอีกจักหน่อย เอาลำงามๆ ลำงามๆ รุ่นเขียวๆ สีอ่อนๆ เนี่ย อ่อนๆ นี่อีกบ่งามๆ เทิงๆ น่ะก็งาม อู้ เอาลำนั้น ลำนั้น เขียวๆ เนี่ย เนี่ย เอา ขอหน่อยเด้อ ตัวนี้ทรงสิแก่แล้วล่ะ ทรงจะแก่แล้ว นี่ เอาตัวนี้ อ่อนๆ เดี๋ยวไปเลือกเอาอ่อนๆ ตั้มนี่ล่ะ อ่อนอยู่ จักอ่อนจักแก่เนี่ย ลุ้นมึง อ่อนอยู่ โอ้ย แก่ อ่อนซ้อนคักเนาะ พุ้นน่ะ นี่ งามสุดๆ เลย สวยมาก อันนี้ทั้งงามนี่ สาบหลาบอยู่ งามคัก งามคัก งามแน่ งามแฮง ก็ห้อยมาดามเก็บ แต่บ่ได้เอาทั้งเบิดดอกจ้ะพี่น้อง นี่ พอแล้ว ซ้ำนี่ล่ะ เพราะเพิ่นเริ่มเฒ่าเริ่มแก่แล้ว เฒ่าแก่เบิดแล้ว เดี๋ยวสิเอากะต่ามาเก็บใส่เด้อบัดนี้เด้อ ไป เดี๋ยวเราไปเอากะต่าเฮามาเก็บใส่กัน ได้สองกอง เหีย เลือกแล้วได้สองกอง ได้สองกอง สองกองใหญ่ๆ เลยแหละ งามสุดยอดเลย สองกองใหญ่ๆ เลยจ้า สุดยอดความสวยงามเลยนะคะ ยังเหลือสาบลาบให้เฮาได้เห็นคือเก่างาม เนี่ย เก็บไปแล้วก็ยังงามคือเก่า ยังสาบลาบอยู่คือเก่า พุ้นน่ะ เฮ้ย งามคักงามแน่เนาะ <laughs> พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ เพิ่นถืกแดดซะละ แนมเห็นแต่ยอดแหม สาบลาบอยู่เนาะ ไป เอาตะกร้าไปเก็บ เอากองหนึ่งอยู่เทิงๆ หาหม่องตั้งกล้องก่อนเด้อ สุดยอดความฟิน อีหลี มีแต่งามๆ อันนี้ทรงแก่แล้ว บางเทื่อเด็ด อยากเด็ดให้พี่น้องฟังซื่อๆ มันบัวบัว หล่นอีหลีพี่น้อง หล่น เอ้า หล่นก็บ่เป็นหยัง ข่อยจัดได้ <laughs> ข่อยจัดใส่ได้ พอดีได้ไปทางพุ้นน่ะ ไปฝากเพื่อนฝากฝูงทางพุ้นนำ บ่ค่อยได้พบเจอกัน มาดามเข้าแต่ป่า เพื่อนฝูงคนฮู้จักพี่น้อง บ่ค่อยได้เจอกัน มาดามเป็นคนป่าไปแล้ว อยู่แต่ป่าอีหลี เพื่อนฝูงบ่ค่อยได้พบปะเนาะ เดี๋ยวไปเอาตัวพุ้น นี่อีกหอบหนึ่งพี่น้อง <laughs> จัดใส่เอาไปมันเบิด พ่อแม่พี่น้องคนมักอันม่วนมักฟินก็สิว่า เก็บเอาหลายๆ พ่อแม่พี่น้องบ่มักก็สิว่า อุ้ย เอาไปยังคักหลายแท้ ก็สิว่าแล้วเนาะ เอาไปเผื่อเพื่อนเผื่อฝูงเด้อจ้ะเด้อพี่น้องจ๋า จ่งไว้แล้วก็แก่ถิ่มซื่อๆ แบ่งปันกันกินพี่น้องเอ้ย เฮามีโอกาสได้เก็บ ผู้อื่นเพิ่นบ่มีโอกาสได้เก็บ คือพ่อแม่พี่น้องชาวไทยน่ะ อยากให้ได้กินนำซุคนน่ะล่ะ มันหังอยู่ไกลกันซะเหลือเกินเนาะ เป็นหยังคือเอิ้นผักบุ้งฝรั่งวะติ ใจกลางมันเป็นกวงๆ เด้อจ้ะเด้อ นี่ มันเป็นกวงจังซี่ใจกลางเนี่ย พี่น้องเนี่ย มันบ่คือหน่อไม้ฝรั่ง เพราะว่าพี่น้องลางคนว่ามันบ่ เขาเอิ้นหน่อไม้ฝรั่ง มันก็คือกันอยู่ แต่ว่ามันหังบ่แม่นหน่อไม้ฝรั่ง มันคือกันซื่อๆ แต่ว่าสิเอิ้นหน่อไม้ฝรั่งก็ได้ แล้วแต่เอิ้นเนาะ เพราะว่าเฮาก็ชื่อเขาอีหลีน่ะ มันชื่อ Japanese knotweed ว่าซั่น ชื่อภาษาอังกฤษ มันเป็นผักบุ้งของคนจีนเนาะจ้ะเนาะ ป๊าด หล่นอีหลี จับเลี่ยงๆ เข้าไป ข่อยมีปัญญาไปเบิดกันแล้วกันล่ะ ผู้ใดเฮ็ดได้คือข่อย นี่ ข่อยสิเอาไปให้มันเบิด ข่อยเก็บมาแล้ว งามปานนี้ มาแล้วก็เอาไปเผื่อเพื่อนฝูงด้วยเลย ปีใดปีใดก็แก่เฒ่าถิ่มซื่อๆ เขาฉีดยาถิ่มซื่อๆ เก็บไปกินเลยเนาะพี่น้องจ๋า ของบ่ได้ซื้อบ่ได้ขาย ของฟรีอย่ามาหาหวงกันเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ป๊าด เดี๋ยวสิให้เบิ่งก่อนจากไปเนาะ เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดู ฮ้อน นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง จัดเต็มอีหลีเด้อ เนี่ย กะต่านี่คุ้มแฮง คุ้ม ล้น ล้นนี่เขาเอิ้นว่าล้น เก็บจนล้นนี่ เห็นบ่ สุดยอดอีหลี คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ละจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า กดไลค์กดแชร์ไปรัวๆ เลยเด้อ ให้ MADAM HED MUSHROOM กับเอนจอยไลฟ์สไตล์ สองพี่น้องเขาพาเฮ็ดพาทำมาหากินพ่อแม่พี่น้อง สองเอื้อยน้อง หน้านี่เดิกดื่นเที่ยงคืนก็บ่เข้าบ้านพ่อแม่พี่น้องจ๋า ยังอยู่ในป่ากันอยู่เลยเนาะ เลิกงานแล้วก็พากันทำมาหากินพี่น้องจ๋า นี่ละคนสู้ชีวิตเขาเอิ้น แล้วก็อยู่กับธรรมชาติดีที่สุดเนาะ มีความสุข แถมยังได้ของกิน มีความสุข ประหยัดงอประหยัดเงินนำจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า เขาเอิ้นสุกหลายต่อเลยพ่อแม่พี่น้อง บ่แม่นสองต่อหรอก สามต่อสี่ต่อเนาะจ้ะเนาะ แต่แบ่งปันพ่อแม่พี่น้องชมนำพุ้นนะ ขนาดเก็บบักอย่างหลายหมู่เจ้าเบิ่ง หมู่เจ้าบ่ต้องย้านมันเบิดมันสูญพันธุ์พุ้นนะ บ่มีสูญ นี่เบิ่งเนาะ นั่นล่ะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ไปละจ้า อยู่ดีมีแฮงเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณหลายๆจ้ะ รักนะจุ๊บๆ สวัสดีจ้ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ อุ้ย พอใจคักมื้อนี้ พอใจแฮง สุดยอดอีหลี ฮักแบบสนั่นลั่นโลกาอีหลีจ้ะ